สวัสดีครับ พบกับครูภูมิภิรกรนะครับ วันนี้เราจะไปเรียนอะไรกัน ไปติดตามได้เลยครับ
บุคลากรในโรงเรียนของฉัน สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้เริ่มสู่บทเรียนใหม่ เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องบุคลากรในโรงเรียนค่ะ น้องๆคงสงสัยว่าคำว่าบุคลากรมันหมายความว่าอะไร พี่มีคำตอบค่ะ คำว่าบุคลากรที่เราจะเรียนกันในวันนี้ คือคนที่มีบทบาทหน้าที่รับผิดชอบในโรงเรียนค่ะ น้องๆเห็นไหมคะ ว่ามีคนอื่นอยู่ในโรงเรียนของเรา นอกจากเพื่อนๆและคุณครูของเรา คนเหล่านั้นเขาทำอะไรกันบ้าง วันนี้พี่มีคำตอบค่ะ เราไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ ที่โรงเรียน เด็กๆ พัด พลอย เพลิน เบิ้ม และเต้ย ต่างใส่เสื้อกันหนาวมาโรงเรียนกัน เพราะมีลมหนาวพัดมาในช่วงเดือนพฤศจิกายน เบิ้มเดินเข้ามาที่หน้าตึกอาคารเรียน เห็นคุณน้ากวาดเศษใบไม้ในโรงเรียนอยู่ จึงถามพัดและเต้ย
พัด คุณอาคนนั้นเขาเป็นใครเหรอ
เราว่าน่าจะเป็นคนทำความสะอาดให้โรงเรียนนะ
แต่เราเห็นเขาทำหลายอย่างนะ
อืม เราว่าเราไปถามครูกันดากันดีกว่านะ
ร่วมด้วยช่วยคิด น้องๆรู้จักคนที่ทำหน้าที่รับผิดชอบในโรงเรียนบ้างหรือเปล่าคะ ลองบอกหน่อยค่ะว่ามีใครบ้าง บรรยากาศชั่วโมงแรกในห้องเรียน ขณะที่เด็กๆต่างคุยกันเสียงดัง เมื่อคุณครูเดินเข้ามาในห้อง เด็กๆต่างพากันเงียบเสียงลง
นักเรียนทำความเคารพ
สวัสดีค่ะคุณครู สวัสดีค่ะนักเรียน เช้านี้อากาศเย็นมากค่ะ นักเรียนอย่าลืมใส่เสื้อหนาวและดูแลตัวเองด้วยนะคะ คุณครูคะ เมื่อเช้าพวกหนูเดินผ่านหน้าตึกอาคารเรียน มีคุณอาทำความสะอาดด้วยค่ะ คุณอาเขามาช่วยเราทำความสะอาดเหรอคะคุณครู ใช่ค่ะ ช่วยดูแลให้โรงเรียนเราสะอาดขึ้น เราเรียกว่าภารโรงค่ะ นอกจากคุณอาภารโรงที่นักเรียนเห็นแล้ว ยังมีคนที่มีหน้าที่รับผิดชอบในโรงเรียนของเราอีกหลายคนค่ะ นักเรียนตอบได้ไหมคะ ว่ามีใครอีกบ้าง
ครูใหญ่ใช่ไหมครับครู
เก่งมากค่ะเบิ้ม ครูใหญ่หรือผู้อำนวยการโรงเรียนนั่นเองค่ะ ใครตอบได้อีกบ้างคะ
คุณครูด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพลิน
นักเรียนด้วยใช่ไหมครับครู
เก่งมากเต้ย นักเรียนก็ถือว่าเป็นบุคลากรในโรงเรียนนะคะ ไม่ได้มีเพียงเท่านี้นะคะ บุคลากรในโรงเรียนของเรายังมีอีกหลายคนค่ะ ถ้านักเรียนทราบแล้วมาบอกให้ครูฟังนะคะ เมื่อเรารู้จักบุคลากรกันแล้ว เรามาดูโครงสร้างของบุคลากรในโรงเรียนได้เป็นแบบนี้ค่ะ น้องๆทราบความหมายของบุคลากรในโรงเรียนกันไปแล้ว น้องๆทราบกันไหมคะ ว่าบุคลากรในโรงเรียนมีใครบ้าง และแต่ละคนมีหน้าที่ทำอะไรในโรงเรียนของเรา ตามมาดูกันเลยค่ะ เรามาดูกันที่คนแรกของเราว่ามีใครบ้าง เริ่มจากผู้อำนวยการโรงเรียน มีหน้าที่ดูแลโรงเรียนทั้งหมด คล้ายๆกับเป็นครูใหญ่ของโรงเรียนนั่นเองค่ะ คนต่อมามีชื่อเรียกคล้ายๆกับผู้อำนวยการของเรา แต่ตำแหน่งรองลงมา นั่นก็คือ รองผู้อำนวยการโรงเรียน มีหน้าที่คอยช่วยเหลือผู้อำนวยการโรงเรียน และคอยดูแลการเรียนการสอนของครู รวมทั้งดูความเรียบร้อยของนักเรียนด้วยค่ะ ต่อมาคือคณะกรรมการสถานศึกษา นักเรียนคงไม่คุ้นชื่อกันเท่าไหร่ แต่คณะกรรมการสถานศึกษามีความสำคัญในโรงเรียนของเรานะคะ เพราะมีหน้าที่ส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนการสอนในโรงเรียน เช่น กิจกรรมต่างๆ หรือโครงการในโรงเรียนที่ครูสอนนักเรียน ก็จะได้รับการส่งเสริมจากคณะกรรมการสถานศึกษาค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยค่ะน้องๆ คุณครู มีหน้าที่สอนให้นักเรียนมีความรู้ และอบรมบ่มนิสัยเราให้เราเป็นคนดี สามารถอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างมีความสุข ที่สำคัญที่สุดน้องๆตอบได้ไหมคะ ว่าใครถ้าไม่มีบุคลากรที่พี่กล่าวมาทั้งหมดก็ไม่มีความหมาย นั่นก็คือนักเรียนค่ะ ซึ่งตัวนักเรียนเองก็มีหน้าที่นะคะ มีหน้าที่ตั้งใจเรียนหนังสือ ไม่คุยเล่นในเวลาเรียน และเป็นเด็กดีเชื่อฟังคุณครูค่ะ ให้ความร่วมมือกับกิจกรรมโรงเรียนด้วย เช่น กีฬาสี แข่งขันตอบปัญหา เป็นต้น คนต่อมาก็มีความสำคัญมากในโรงเรียนของเราทำให้โรงเรียนน่าอยู่ นั่นก็คือ ภารโรงค่ะ ซึ่งมีหน้าที่ช่วยดูแลความสะอาด อาคาร สถานที่ และงานบริการในโรงเรียนต่างๆ น้องๆเองก็สามารถช่วยคุณอาภารโรงได้ ด้วยการช่วยกันรักษาความสะอาดของโรงเรียน เพื่อให้โรงเรียนของเราน่าอยู่มากยิ่งขึ้นค่ะ
น้องๆรู้แล้วใช่ไหมครับว่ามีใครบ้างที่มีบทบาทหน้าที่รับผิดชอบในโรงเรียนของเรา ต่อไปเรามาทำกิจกรรมสนุกๆกัน ให้น้องๆเลือกภาพที่เป็นบุคลากรในโรงเรียนมาใส่ในโรงเรียนของเราให้ถูกต้องนะครับ ผู้อำนวยการ รองผู้อำนวยการ คณะกรรมการสถานศึกษา ครู
น้องๆทราบแล้วใช่ไหมคะ ว่าบุคลากรในโรงเรียนของเรามีใคร และแต่ละคนมีหน้าที่อย่างไรบ้าง ซึ่งตัวน้องๆ ซึ่งก็เป็นนักเรียน ก็เป็นบุคลากรในโรงเรียนเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นน้องๆควรทำหน้าที่การเป็นนักเรียนที่ดี ด้วยการตั้งใจเรียนและเชื่อฟังคุณครูด้วยนะคะ วันนี้เวลาหมดลงแล้ว น้องๆคนเก่งอย่าลืมกลับไปทบที่เราได้เรียนมานะคะ สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณสำนักเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานครับ